เผลอเอาตัวมองใกล้ตัวเนี้ยค่ะไปมองที่อื่นนะคะภาพมันจะไม่ชัดแล้วมันอาจจะทำให้เราแบบไม่สบายตาได้เวลาที่มอง
คือบางคนบอกว่า เอ้ย ตัดมา progressive แพง แต่พอใส่มาแล้วมันมึนหัว มันเดินไม่ได้ มันแบบ มันต้องไปปรับค่าสายตาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีผลไหม มันมีผลแบบ หรือมันมีเรื่องอะไรไหมที่แบบเฉพาะของ progressive อะค่ะ
อ่า
คุณหมอลูกน้ำคะ พี่เออยากจะถามนิดนึง จริงๆอะพี่อะค่าสายตามันไม่ได้เยอะมาก
ค่ะพี่
จำเป็นไหมที่พี่จะต้องตัดแว่นแบบ progressive เลยอะ
อ่าถ้าสมมติว่าคนที่มีปัญหาสายตาระยะใกล้อะค่ะแล้วไม่ต้องการใส่ใส่ถอดถอดแว่นเวลาที่เรามองไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเป็น progressive ดีกว่าเพราะว่าเขาอะค่ะสามารถมองได้ทั้งสามระยะเลยแล้วถ้าสมมติว่าพี่เอรู้สึกว่าเรามองไกลอะมันก็โอเคเราไม่ใส่แว่นมันก็ชัดเงี้ยค่ะแล้วก็ถอดแว่นตอนนั้นก็ได้แต่ว่าตอนที่ลักษณะงานถ้าสมมติว่าพี่เอตัดไปแค่มองใกล้อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีจุดที่ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าต้องดูคนเดินผ่านไปผ่านมาเผลอเอาตัวมองใกล้ตัวเนี้ยค่ะไปมองที่อื่นนะคะภาพมันจะไม่ชัดแล้วมันอาจจะทำให้เราแบบไม่สบายตาได้เวลาที่มองเยอะๆประมาณนี้ค่ะก็เลยแนะนำเป็น
ค่ะ อืม
progressive ไปเลยดีกว่าค่ะแล้วก็ตัว progressive อะค่ะเขาก็ค่อนข้างมีหลายรุ่นเลยราคาตั้งแต่แบบถูกไปแพงอันเนี้ยค่ะเราจะดูจากลักษณะงานว่าเขาอะลักษณะงานของเขาอะค่ะเน้นใช้งานระยะไหนมากกว่ากันแนะควรแนะนำเป็นรุ่นไหนดีต้องการการปรับตาที่มันเยอะไหมมีการเคลื่อนไหวการเล่นกีฬาหรือว่าอะไรในแต่ละวันไหมค่ะ
อืม อืม แล้วพี่เคยเหมือนแบบคนที่เขาตัดแว่น progressive เพราะพี่ไม่เคยใส่เนาะ พี่ก็เลยไม่รู้ว่าการตัดด้วย
ค่ะ
หนึ่ง คือราคาที่สูงด้วย แล้วก็ สอง ก็คือพี่เคยได้ยินมาว่าพอใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย คือบางคนบอกว่า เอ้ย ตัดมา progressive แพง แต่พอใส่มาแล้วมันมึนหัว มันเดินไม่ได้ มันแบบ มันต้องไปปรับค่าสายตาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีผลไหม มันมีผลแบบ หรือมันมีเรื่องอะไรไหมที่แบบเฉพาะของ progressive อะค่ะ
อ่า หนึ่งเลยอะค่ะดูที่รุ่นเลนส์รุ่นเลนส์แต่ละรุ่นนะคะจุดบิดเบือนมันจะไม่เท่ากันแล้วก็สองจะในเรื่องของนวัตกรรมค่ะสามที่สำคัญมากๆเลยก็คือจุด fitting เพราะ progressive อะค่ะมันเป็นเลนส์ที่มองได้สามระยะไกลกลางใกล้ถูกต้องไหมคะเราต้อง
อืม ค่ะ
fitting ตาหรือว่าตอนที่เราใส่อะค่ะให้เป๊ะมากๆค่ะถึงจะสวมใส่ได้สบายค่ะ
อืม แต่ถ้าคุณหมอลูกน้ำบอกว่าถ้าพี่ไม่เอา progressive แล้วพี่ใส่แว่นที่แบบใช้เฉพาะตอนอ่านหนังสือระยะระยะใกล้ ถอดเข้าเข้าออกออกเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อสายตาเราใช่ไหม
อ่าจริงๆถ้าสมมติว่าเราถอดเข้าๆออกๆใช่ไหมคะจริงๆก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่เอใส่ไว้แล้วเผลอมองคนอื่นหรือเผลอมองผิดระยะค่ะพี่เอก็อาจจะปวดตาได้อะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะไม่สบายตาแต่ว่าส่วนมากถ้าเรารู้ลักษณะงานของเราอะค่ะแบบต้องถอดเข้าๆออกๆอะค่ะบางทีก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืม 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 ถ้าแนะนำก็ให้พี่ใส่เป็นแบบ progressive แล้วใส่แบบติดติดเอาไว้เลยดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะหรือว่าถ้าตอนไหนที่พี่เอรู้สึกว่ามองไกลไม่ได้มีปัญหามากวันนั้นทั้งวันน่ะค่ะเดินห้างหรือไม่ต้องทำแบบไม่ต้องทำงานที่มองสามระยะเงี้ยค่ะพี่เอยังไม่ต้องใส่ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพี่ก็ต้องถ้าตัดแว่นสายตาพี่ตัดแบบเป็น progressive ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าก็จะมองได้ทั้งสามระยะเลยค่ะโดยที่เราไม่ต้องเข้า
อืม
อ่าใส่ใส่ถอดถอดไม่ต้องเปลี่ยนแว่นค่ะหรือว่าพี่เอก็สามารถทำแบบปรับสีได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็จะได้เป็นกันแดดในตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อทำได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบครบเลย three in one ค่ะ
เออดีจังเลยเป็นฟังก์ชันเดียวกันหมดเลยไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อแว่นตากันแดดใช่ไหม
ใช่ ค่ะพี่เอก็จะมองได้ทั้งใกล้กลางใกล้แล้วก็ออกแดดปุ๊บปรับสีเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคงั้นพี่ก็ต้องไปตัดแบบเป็น progressive แล้วก็มีแบบแว่นสายตามีแบบเป็นแว่นกันแดดด้วยเออ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้เขามีหลายสีให้เลือกด้วยค่ะพี่เอบางแบรนด์เลือกได้เจ็ดแปดสีเลยค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะเพราะพี่สายแฟชั่นก็อยากมีความมันมีความเบื่อเนาะเออก็ดีค่ะขอบคุณนะคะที่แนะนำนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะถ้าใครมีปัญหาสายตานะคะก็เข้ามาปรึกษาลูกน้ำได้นะคะ